สวัสดีค่ะ วันนี้สิพามาใส่ปุ๋ยของทุเรียน ใส่ปุ๋ย ใส่ซำใดอย่าสิงาม ถ้าต้นใหญ่ซำนี้เราใส่ประมาณสามกรัมเลยพี่น้องเลย หนึ่ง มีคนถามมาหลายเด้อพี่น้องเด้อว่าใส่ปุ๋ยอิหยังคืองามแต่บักทุเรียน สิพามาเบิ่ง นี่สูตรนี้ สิบห้าห้า ต้องสิพาเบิ่งเม็ดมันนะ นี่นะ ตอนนี้คือขอยใส่สูตรนี้ ปกติเขาบอกว่าให้ใส่สูตร สูตรเสมอก็คือสิบห้าสิบห้าสิบห้าแล้วก็สิบหกสิบหกสิบหกอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ ใส่นะเขาเจ้าเขาเจ้าว่าใส่อันนี้แล้วมันงามมันก็งามดีอยู่เด้อ สิพามาใส่ปุ๋ยนี่ การใส่ปุ๋ยเราบ่ต้องใส่เราบ่ต้องใส่ไก่เงาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหากมันไปไกลแล้ว ใบมันหอดใส่ก็คือหากมันหอดหันนะ เราก็ใส่ห่าง ตัวนี้มันใหญ่เขาใส่ประมาณสามสามกรัมหรือสี่กรัมกำมือเขา ใส่ห่างๆออกจากเงาบ่ต้องใส่ไก่เงาเด้อ ถ้าฝนตกจะค่อยใส่ให้สิดีแห้ง ถ้าใส่แล้วฝนตกก็แห้งดีแห้งพี่น้องเอ้ย สิบห้ามื้อเขาใส่ทีนึงเขาบ่ต้องใส่ดู สิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่ง บ่ต้องใส่ไก่เงาเด้อใส่ห่างๆจากเงา เพราะว่าทุเรียนนี่ใบมันห่อไซก็คือหากมันห่อหันนะพี่น้อง ต้นใหญ่เขาก็ใส่หลายต้นน้อยเขาก็ใส่น้อย พี่น้องว่าบังบัง บังยังเข้าไปใกล้ยังเข้าไปใกล้ นี่ เบิ่งมีห้างมิมพร้อมพี่น้อง เห็นอยู่บ่ นี่เนาะ